โจมาละ อันนี้ก็มาแคะหูแบบ ที่เขาเรียกว่าแคะเล่นเพลินๆ แต่ไม่ได้แคะนานแล้วไม่รู้จะมีขี้หูไหมแต่จากมองข้างนอกไม่มี แน่ชัด เดี๋ยวนะขยับแสงไฟก่อน โอเค ชัดขึ้นแล้วใช่ไหม ดูเหมือนคุณลูกค้าจะไม่มีขี้หู แต่ก็มีร่องรอยที่ใช้ข้าวต้นบาดปั่น ถ้ามีก็จะมีเป็นผงแทบจะมองไม่เห็นน่ะ มันจะเห็นกันจริงๆก็ต่อเมื่อนี่เลยเดี๋ยวเราเอาน้ำยาละลายขี้หูเข้าไป เสร็จแล้วก็เการอบๆสัก 2-3 นาทีแบบเนี้ยเกาแบบเนี้ยถ้ามันมีขี้หูแฉะหรือว่าขี้หูเปียกหรือว่าขี้หูที่เป็นผงๆค้างๆอยู่ เขาก็จะเป็นสีเหลืองๆแล้วมันก็จะละลายออกมาพอเราเอา สำลีไปปั่นปุ๊บมันก็จะเหลืองติดสำลีเลยว่าแล้ว ลุยเลย อันนี้ก็เข้าไปแล้ว น้ำยาละลายขี้หูก็ไปถึงแก้วหูเลย ปรับมุมกล้อง แสงได้อะไรได้หมดโอเค เราก็มา ใช้สำลี ขอให้ทำแบบนี้นะหมุนไปทางเดียว ตรงโคนรัดให้แน่นแล้วก็ปล่อยไปข้างในหลวมๆให้มันอ่อนอย่างนี้เห็นไหมถึงไปโดนแก้วหูก็ไม่เจ็บ หมุนเลย หมุนเลย โอ้มีรถ10 ล้อด้วย มีรถ10 ล้อวิ่งเข้ามา ที่ดินว่างเปล่าไงเขาเอามาถมที่ดินแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ทำที่ดินว่างเปล่าให้เป็นสวนเกษตร เพื่อที่จะได้ลดภาษีที่ดิน เจ๋งเลยอ่ะ อย่างน้อยก็มีพื้นที่เป็นสีเขียวเพิ่มขึ้น ปลูกองุ่นดูใบ ดูแต่ใบอ่ะ ลูกไม่ออกทั้งที นี่มันเพชรจริงเพชรปลอมเนี่ยข้างหูเนี่ย แสบลูกตามากเลยเสือกสะท้อนตาอยู่เนี่ย นะไอ้คนมันตัดเหลี่ยมเพชรนี่มันขัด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  มันจะรู้ได้ว่า ตรงมุมไหนเป็นมุมไหนแล้วก็ทำให้เท่ากันได้ยังไงอะนะ โคตรเจ๋งเลยนะหรือมันใช้ซ่อง กล้องส่องเอานะตอนที่มันเจียระไนเพชรเนี่ย โย จบแคะหูเล่นๆ โยโย่